สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดพังงาเช้าวันนี้คึกคักไปด้วยผู้เข้าร่วมในกิจกรรมการแข่งขันพังงาแรลลี่ที่จัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ โดยเมื่อรถแต่ละคันมาถึงก็รีบนำป้ายผู้สนับสนุนต่างๆปิดไว้ตามจุดที่คณะจัดงานกำหนดตำแหน่งเอาไว้ ซึ่งการปิดป้ายผู้สนับสนุนให้ถูกต้องตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ก็เป็นคะแนนในการแข่งขันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพังงานะคะ และด้านหลังขวัญก็คือเขาช้างนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพังงานะคะ และในวันนี้นะคะจะนำคุณผู้ชมมาร่วมในกิจกรรมพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 นะคะ ซึ่งหอการค้าจังหวัดพังงาจัดขึ้นค่ะเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
สำหรับจุดปล่อยตัวจุดแรกคณะผู้จัดการแข่งขันกำหนดไว้ที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นสวนสาธารณะของชาวพังงาที่นิยมมาออกกำลังกายในยามเช้า เพราะบริเวณนี้มีภูมิประเทศที่สวยงามด้วยภูเขาสวยประจำจังหวัดนั่นคือภูเขาช้างที่สูงตระหง่านเป็นรูปช้างสวยงามอวดนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางสัญจรในตัวเมืองพังงานั่นเองค่ะ และเมื่อได้เวลาของการแข่งขันรถทุกคันก็พร้อมยังจุดปล่อยตัวเพื่อฟังเสียงสัญญาณการเริ่มต้นในการแข่งขันพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 ค่ะ
และตอนนี้นะคะผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินทางไปยังน้ำพุร้อนรมณีที่อำเภอกระโปงนะคะ เพื่อไปทำกิจกรรมกันต่อนั่นเองค่ะ
จังหวัดพังงามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าทางบกหรือทางทะเลนะครับ ช่วงนี้วันนี้เราก็จะมีพังงาแรลลี่นะครับ วิ่งไปตามเส้นทางทางธรรมชาตินะครับ เพราะเรามี แหล่งทรัพยากรทางการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุร้อนก็ดีนะครับ ในด้านของวัฒนธรรมนะครับ เรามีเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ ไปชมวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีการท่องเที่ยววิถีชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ล่องแพก็ดีนะครับ การนั่งช้างดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน ชาวประมงนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับพี่น้องได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดพังงาครับ
การแข่งขันพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 นี้ค่ะ หอการค้าจังหวัดพังงาได้จับมือกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา และนักธุรกิจรุ่นใหม่จังหวัดพังงา ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวพังงาขึ้น เพื่อบอกกล่าวความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
การแข่งขัน พังงาแรลลี่ครั้งที่3เนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ส่งเสริม การท่องเที่ยวของจังหวัดพังงานะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ครบทุกมิตินะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราจะสตาร์ทจากสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์เนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาเนี่ยแล้วก็จะ ไป ทำกิจกรรมแล้วก็ทานอาหารเที่ยงที่น้ำพุร้อนลมณีนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มหา RC กันนะคะ อย่างที่เห็นนะคะก็จะเป็นภาพนะคะ ก็จะมีภาพหลากหลายตลอดเส้นทางที่เรามุ่งหน้าไปอำเภอกระโปงนะคะ ก็จะมีภาพตลอดทางให้เราได้ดูกันว่าภาพนี้ อยู่ลำดับที่เท่าไหร่เป็นการ เรียงลำดับภาพนั่นเอง ครบแล้วค่ะ8คำถาม ตลอดเส้นทางนะคะที่เราขับแรลลี่กันมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับมุมสวยๆต่างๆของอำเภอกระโปงมากมายนะคะ รวมถึงที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์อุทยานพระนารายณ์ 1,300 ปีนะคะ ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจของอำเภอกระโปงด้วยค่ะ
ในเรื่องของวัฒนธรรม ดั้งเดิมหรือว่า ลักษณะของชนชาติดั้งเดิมเส้นทางสายไหมเองนะครับ ของวัดนารายณ์เองเนี่ยก็เป็น จุดที่มีชื่อเสียง ตอนนี้ท่านผู้ว่า ภัคพงษ์เองนะครับท่านก็พยายามที่จะ หาข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อมต่อให้เห็นเป็นเส้นทางให้ชัดเจนนะครับ ทั้งที่ตะกัวป่าแล้วก็เชื่อมมาถึงที่วัดนารายณ์นะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะขับแรลลี่กันมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางของครึ่งวันแรกแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำพุร้อนโรมาเนียอำเภอกระโปงจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของสุขภาพนะคะ แวะเวียนมาแช่เท้าแช่ตัวที่บ่อน้ำพุร้อนได้ค่ะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
โดยครั้งแรกเนี่ยจะมีแค่2บ่อที่ด้านหลังผมนะครับ ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ มีการ ออกประกาศอำเภอให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลรมณีได้รวมกลุ่มกันเป็นจัดตั้งเป็นกลุ่มชุมชนบริหารบ่อน้ำพุร้อนตำบลรมณีนะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาคนในพื้นที่พัฒนาอาชีพและรายได้ในอาชีพทางเลือกในด้านการท่องเที่ยวไว้กับคนในตำบลรมณีได้เข้ามาบริหารจัดการร่วมกันนะครับ ปัจจุบันเรามีลูกจ้างอยู่3คนนะครับที่คอยดูแลทำความสะอาดที่นี่นะครับ แล้วก็จะใช้กรรมการบริหารกลุ่ม ซึ่งมีอยู่ 30 คนเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจำหน่ายบัตร เพื่อค่าบริการของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
สำหรับบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติแห่งนี้มีเนื้อที่ 4 ไร่ 28.6 ตารางวา โดยมีน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดิน 5 บ่อ อยู่บนที่ราบตามแนวร่องห้วยบางน้ำร้อน อุณหภูมิน้ำผิวดิน 40-63 องศาเซลเซียส เป็นน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุมากมาย ชาวบ้านหลายคนที่มาแช่น้ำพุร้อนกล่าวว่า นอกจากจะหนีความหนาวเย็นของอากาศโดยการแช่น้ำพุร้อนแล้ว ยังเป็นการมาพักผ่อนได้ทั้งครอบครัว นอกจากนั้นการแช่น้ำในบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ยังช่วยรักษาโรค ตามความเชื่อว่าน้ำจากบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคได้ เช่น โรคเหน็บชา โรคไขข้ออักเสบ โรคอัมพาต โรคอัมพฤกษ์ ซึ่งที่นี่เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้ประโยชน์อาบน้ำร้อนเพื่อบำบัดร่างกายค่ะ
ผู้ที่เข้ามาศึกษาวิจัยนะครับเขาบอกว่าที่นี่กำมะถันเราจะน้อยนะครับก็ค่อนข้างจะปลอดภัยกับคนที่ลงไปเล่น จุดกำเนิดจริงๆมันประมาณ63องศานะครับแล้วก็มี42องศาไล่มานะครับ40ตรงนี้ก็ประมาณ39ตรงนี้ก็ประมาณ38ที่สำคัญคือกำมะถัน อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยนะครับแล้วก็ จากการวิจัย จากสถาบันการศึกษานะครับก็ถือว่าที่นี่ผ่านนะครับผ่านปลอดภัยกับสุขภาพ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคนที่มาเล่นเนี่ยก็ต้อง รู้หลักด้วยว่าควรจะใช้เวลาสักประมาณกี่นาทีถึงจะเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าลงไปแช่ทั้ง นานๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน นะครับ
มีกรมทรัพยากรธรณีนะครับก็เคยมา นำน้ำไปทดสอบคุณภาพนะครับแล้วก็มี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตก็นำน้ำไปตรวจสอบคุณภาพให้ทั้งสองหน่วยงานออกมาถือว่าน้ำพุร้อนที่นี่นะครับน้ำแร่ที่นี่มี ค่ามาตรฐานตาม หลักวิชาการนะครับผ่านมาตรฐานทุกตัว ก็ ปัจจุบันนะครับจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศโดยเฉลี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า150 คนแต่ถ้าช่วงหน้าไฮนี่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นชาวรัสเซียซึ่งเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่ขายมาจากภูเก็ตนะครับก็จะมาที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งในตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยจะมีคนไทยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นตะกั่วป่าท้ายเหมืองนะครับคุระบุรีซึ่งบางคนเนี่ยมาแล้วเขาคล้ายๆเป็นเรื่องของการ มาอาบน้ำแร่ที่เสริมในด้านสุขภาพนะครับ แล้วบางคนก็มาเรื่องบำบัดโรคเกี่ยวกับ พวกอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆนะครับก็มาแช่กันเขาถือว่า ตรงนี้มันจะมีลักษณะเมื่อแช่แล้วเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดขยายด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งจะขับของเสียทางเหงื่อเพราะว่ารูขุมขนขยายก็จะเหงื่อออกเยอะจริงๆเรามีคำแนะนำว่าการแช่เนี่ยควรแช่ไม่เกิน15 นาทีก่อนแช่ก็คืออาบน้ำเย็นแล้วก็ เริ่มตั้งแต่แช่มือแช่เท้าเพื่อปรับอุณหภูมิร่างกายแล้วก็แต่คนที่มาบ่อยๆนะครับ ในอุณหภูมิที่40 กว่าองศาเนี่ยก็ลงสบายแล้วเพราะว่าเขาเคยชินแล้วนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งในด้านการ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เมื่อเหน็ดเหนื่อยจากการทำกิจกรรมการแข่งขันแรลลี่มาตลอดในช่วงครึ่งวันเช้า ตอนนี้ก็ต้องเติมพลังให้กับร่างกายด้วยเมนูหลากหลายที่เน้นอาหารในท้องถิ่นเพื่อสุขภาพค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ
เมื่ออิ่มท้องคณะผู้เข้าแข่งขันพังงาแรลลี่ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าเก็บคะแนนกันต่อค่ะ โดยตอนนี้คณะผู้เข้าแข่งขันทุกคันมุ่งหน้าต่อไปยังชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ
หลังจากที่เราออกมาจากน้ำพุร้อนโรมานีนะคะ เราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาในเส้นทางของตะกั่วป่านะคะ ซึ่งก็จะผ่านมุมสวยๆหลายมุมค่ะ ซึ่งก็จะมีคนที่เข้าร่วมแข่งขันแรลลี่นี้นะคะ แวะเก็บภาพความสวยงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสะพานเหล็กข้ามทุ่งที่โคกขนุนนะคะ รวมถึงที่บ้านขุนอิน แล้วก็ที่ศาลเจ้ากวนอู แล้วก็บริเวณเมืองเก่าตะกั่วป่านี่เองค่ะ
สำหรับการจัดแรลลี่ ของทางหอการค้าจังหวัดพังงาในครั้งนี้นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งที่จะมาเติมเรื่องของการท่องเที่ยวให้กับตะกั่วป่านะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ขบวนของแรลลี่ผ่านเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สำคัญ ของตะกั่วป่ายกตัวอย่างเหมือนตรงนี้ก็คือถนนสายวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ เมืองเก่านะครับ ที่ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการพัฒนาแล้วยกตะกั่วป่าเป็นเมืองเก่าเมื่อ เดือนพฤษภาต้นปีนี้ฮะ 2558 เนี่ยนะครับ เพราะนั้นการที่ทางหอการค้าได้จัดแรลลี่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการเติมให้ทุกคนที่ได้ร่วมขบวนในการแข่งขันแรลลี่ครั้งนี้ครับได้มาเห็นได้มาเจอนะครับสภาพของเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคาร ทรงชิโนที่ถือว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากมายนะครับ ได้มาเห็นวิถีการใช้ชีวิตดำรงชีวิตของคนที่นี่ นะครับ ได้มาเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ถือว่าเป็นการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของคนตะกั่วป่าที่นี่ครับการท่องเที่ยวที่เป็นเสน่ห์ของตะกั่วป่าคือคนครับ คนตะกั่วป่าเองก็จะมามี ที่พบเห็นได้ง่ายคือการอุปนิสัยใจคอที่ หนึ่งอบอ้อมอารีเป็นคนนิสัยดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสที่สำคัญมีความเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาตะกั่วป่าก็จะชื่นชมว่าคนที่นี่นิสัยใจคอก็จะ ไม่แข็งกร้าวนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับผู้คนที่มาเยือนบ้านของตัวเองอย่างมีมารยาทและก็ดูแลเอาใจใส่คนที่มาด้วยความตั้งอกตั้งใจนะครับ นี่คือเสน่ห์ของคนที่ตะกั่วป่าครับ
วันนี้นอกจากผู้เข้าแข่งขันจะได้แข่งขันเพื่อความสนุกสนานแล้วยังได้ท่องเที่ยววิถีไทย ท่องเที่ยวชุมชนไปตามสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ตลอดเส้นทางที่แรลลี่ขับผ่านด้วยค่ะ โดยเส้นทางเหล่านี้ถือเป็นเส้นทางสวยใกล้ชิดธรรมชาติ น้อยคนนักที่จะรู้จัก และได้มีโอกาสมาสัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ อย่างคณะผู้เข้าแข่งขันพังงาแรลลี่ในวันนี้ค่ะ
ก็ ถือว่า ในนามของตะกั่วป่านะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยนะครับหากมีโอกาสมีจังหวะเวลาซึ่งเราเชื่อว่าเราสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ในทุกฤดูกาล
จังหวัดพังงาก็ดำเนินตามนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับมุ่งที่จะส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ทุกทางเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของทางทะเลนะครับเรามีแหล่ง ดำน้ำนะครับที่สวยงามติดระดับโลกนะครับก็คือบริเวณของหมู่เกาะสุรินทร์นะครับแล้วก็เกาะตาชัยซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยจะนิยมมาพักแล้วก็มาดำน้ำนะครับในอีกส่วนหนึ่งก็ของบริเวณเขาหลักนะครับเรามีนักท่องเที่ยวที่เรียกว่ามีระดับนะครับมาจากสแกนดิเนเวียเยอรมนีนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทุกปีนะครับปีละ 10 ถึง 15 วันนะครับนอกจากนี้เรายังส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับคือการท่องเที่ยวแบบชุมชนนะครับชาวบ้านเราก็มีโฮมสเตย์นะครับคือทางจังหวัดเนี่ยก็พร้อมที่จะสนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
เมื่อสิ้นสุดภารกิจการทำกิจกรรมที่ชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่าแล้ว ขบวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันพังงาแรลลี่ก็มุ่งหน้าต่อไป เพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และสัมผัสกับวิถีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านในชุมชน ทั้งในอดีตและปัจจุบันของจังหวัดพังงา ที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบและสันติของความหลากหลายทางเชื้อชาติ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ค่ะดิฉัน เป็นผู้ร่วมแข่งขันคนหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกว่าในการแข่งขันแรลลี่ครั้งที่ 3 ของหอการค้าจังหวัดพังงาครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าสนุกค่ะแล้วก็ ในแหล่งที่ท่องเที่ยวที่เราไม่ได้เคยไปสัมผัสเราก็ได้ไปสัมผัสนะคะอย่างเช่นบ่อน้ำพุร้อนรมณีนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับจากท่านนายอำเภอกระป๋องนะคะและก็ กลุ่มแม่บ้านนะคะเราก็จะได้ไปเห็น ผลงานโอท็อปต่างๆนะคะอย่างเช่นหมวก ใบไผ่นะคะแล้วก็ขนมต่างๆนะคะอย่างเช่นถั่วทอดนะคะอร่อยมากนะคะฝีมือโอท็อปกระปองนะคะและนอกจากนั้นเรายังมาได้ ชมสถานที่ถนนวัฒนธรรมนะคะถนนคนเดินของอำเภอตะกั่วป่าแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากท่านนายอำเภอตะกั่วป่าเป็นอย่างดีนะคะรู้สึกประทับใจมากแล้วก็ทุกคนสนุกสนานในการแรลลี่ครั้งนี้ของหอการค้านะคะ
การดีไซน์รูปแบบงาน การ ส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ เป็นกำลังหลักในการจัด รูปแบบของแรลลี่ในครั้งนี้ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงจาก 2 ปีที่เคยผ่านมาเนี่ย มันจะดูแบบผู้ใหญ่จัด เราก็จัดในนามสไตล์ของ YC วัยรุ่นจัดมีความสนุกสนานมี ความบันเทิงมากขึ้นมา แต่ก็ยังมีสาระอยู่เหมือนเดิมครับ ในฐานะ ประธาน YC นักเรียนรุ่นใหม่นะครับ กิจกรรมแรลลี่พังงาในครั้งนี้เนี่ย จะส่งผลดีในการท่องเที่ยวจากพังงา เพราะว่าเราได้พา ไปเที่ยวสถานที่ที่ ยังไม่มีคนรู้จัก แล้วก็ สถานที่ที่มีชื่ออยู่แล้วในจังหวัดพังงา ทุกที่ที่เราไปได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีได้รับความสนใจจากผู้เข้าแข่งขัน แล้วคืนนี้จะมีงานเลี้ยงที่สองแพรกซึ่งมันก็เป็นไฮไลท์ของจังหวัดพังงาส่วนหนึ่งครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้ร่วมกิจกรรมแรลลี่กันมาตลอดเส้นทางตั้งแต่ที่กระโปรงตะกัวป่านะคะ จนมาถึงที่นี่ค่ะ มาถึงสองแพรกแล้วล่ะค่ะ ก็จะมาพบกับบรรยากาศที่สบายๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักรับรองและคืนนี้นะคะ เราก็จะพักกันที่นี่นะคะ ที่คันทรีวิวสองแพรกนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีห้องพักหลากหลายไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายค่ะ มีทั้งนั่ง ATV นั่งช้างนะคะ รวมถึงล่องแก่งด้วยค่ะ
สองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงาค่ะที่กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเมื่อมาถึงสองแพรกจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ร่มรื่นไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรเพราะสองแพรกนั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนปริวัติที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ค่ะ ที่สองแพรกนอกจากคุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นแล้วนะคะที่นี่ยังมีกิจกรรม adventure ให้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล่องแก่งการนั่งช้างขับรถ ATV หรือการเล่นกิจกรรมฐานต่างๆหรือจะลงไปสัมผัสน้ำเย็นใสๆที่น้ำตกโตนปริวัติก็ได้ค่ะ เที่ยวมาทั้งวันแล้วค่ะแต่ยังอยากจะสัมผัสธรรมชาติที่สองแพรกให้อิ่มกว่านี้ก็สามารถหาที่พักค้างคืนได้ไม่ยากค่ะที่สองแพรกณเวลานี้มีที่พักรีสอร์ทให้เลือกพักได้อย่างหลากหลายค่ะเพราะว่ามีอยู่หลายแห่งที่เกิดขึ้นที่สองแพรกตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะมีธารน้ำไหลและโอบล้อมด้วยขุนเขาและสวนปาล์มสวนยางพาราให้ความร่มรื่นกับผู้ที่มาพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ และในช่วงเช้าของบางวันจะได้สัมผัสกับสายหมอกในช่วงรับอรุณด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันกับกิจกรรมแรลลี่ในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาถึงห้องพักแล้วค่ะ ซึ่งขวัญพักกันที่ห้องนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ให้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 ของหอการค้าจังหวัดพังงาในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่เป็นเครือข่ายของหอการค้าจังหวัดพังงา และเครือข่ายนักธุรกิจรุ่นใหม่ของจังหวัดพังงา YEC เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพังงา ทั้งในกลุ่ม Andaman และจังหวัดใกล้เคียงเกือบ 100 คนค่ะ เพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
เราก็คาดหวังว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาเนี่ยนอกจากจะมี การท่องเที่ยวทางทะเลซึ่งเป็นหัวใจหลักแล้วเนี่ยเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกสำคัญเนี่ยอีกหลายแหล่งและหอการค้าก็พยายามที่จะ เอาแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญเนี่ยนำเสนอเพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าอยู่ใน จังหวัดพังงาเองหรือจังหวัดใกล้เคียงได้รับทราบว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวไหนมั่งนะครับครับผม
จังหวัดพังงาเรามีศักยภาพนะครับ เนื่องจากเรามีพื้นที่ที่จะทำการ เพาะปลูกนะครับมากกว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะผลิตพืชผักผลไม้นะครับ ที่จะใช้บริโภคในจังหวัดของเราเอง แล้วก็สามารถส่งไปยังจังหวัดข้างเคียงนะครับ สามารถส่งให้กับโรงแรมนะครับ เพราะว่าจังหวัดพังงาเองมีโรงแรมที่จะรองรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับกว่า10,000 ห้องนะครับ ที่สำคัญนะครับ จังหวัดพังงามีสาหร่ายนะครับ เรียกว่าสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ หรือสาหร่ายเม็ดพริกไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้เป็นที่นิยมของบรรดานักท่องเที่ยวนะครับ ใช้ทานกับส้มตำอร่อยมากเลยครับ ก็จะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ได้มาเยี่ยมชมจังหวัดพังงานะครับ จะได้ทราบว่าเสน่ห์พังงาเป็นยังไงครับ เรียนเชิญครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดในการจัดการแข่งขันพังงาแรลลี่นั้นค่ะ ก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งฟันเฟือง ในการขับเคลื่อนและการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงา เป็นรูปแบบการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ผ่านกิจกรรมการแข่งขันแรลลี่ ให้ได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยว ธรรมชาติที่สวยงาม ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของจังหวัดพังงา ก่อนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว เพราะตลอดเส้นทางแรลลี่ที่เราได้สัมผัส ต้องขับรถผ่านอำเภอต่างๆซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก กิจกรรมครั้งนี้จึงมุ่งประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆในจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือกิจกรรมพังงาแรลลี่ครั้งที่ 3 ที่เกิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าจังหวัดพังงานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและก็หลากหลายจริง ๆ ค่ะ เริ่มกันตั้งแต่บ่อน้ำพุร้อนรมณีอำเภอกระโปงจังหวัดพังงานะคะ จนมาถึงที่ตะกั่วป่าค่ะ ได้สัมผัสเมืองเก่าที่มีความสวยงามนะคะ และจนมาถึงที่สองแพรกแห่งนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีความเป็นธรรมชาติที่สวยจริง ๆนะคะ อย่างที่เห็นด้านข้างขวัญนี้นะคะ ก็เป็นแม่น้ำที่สำหรับไว้ทำกิจกรรมในการล่องแก่งนั่นเองนะคะถ้าผู้ชมสนใจที่อยากจะมาร่วมสนุกหรือว่ามาสัมผัสกับความสวยงามของจังหวัดพังงา เมืองสวยในหุบเขาก็มากันได้นะคะ สวัสดีค่ะ